ล่าตอนนี้น้องน้ำเปล่าเนี่ยก็ ทำมากี่วันแล้วลูกทำมากี่เดือนกี่วันกี่ปีละ
ทำมา3 เดือนค่ะกับอีก20วันนี้ที่อะไรวันนี้วันที่8กับ28วันค่ะได้ไป
เหรอ
ล้านกว่าบาทแล้วนะคะจะล้านสอง
ได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่ล้านเท่าไหร่
ล้านหนึ่งค่ะ1,145,000
โอเคล้านหนึ่งโอเคน้องน้ำเปล่าทีนี้ วันนี้ได้เงินประมาณเท่าไหร่ลูก
วันนี้นะคะยอดเข้ามาประมาณ12,000กับ400กว่าบาทแล้วค่ะ
12,000 โอเคทีนี้พี่ถามหน่อยทำไมน้องน้ำเปล่าถึง ตัดสินใจทำที่นี่เพราะว่าอะไรเห็นโอกาสอะไรจากที่นี่แล้วก็ ธุรกิจดรอปลิฟเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ผู้คนได้ไหมสำหรับคนที่กำลังยากลำบากตกงานท้อที่กำลังไม่มีตังค์แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ไหมในมุมมองของหนูนะ
เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
อ่ะ
ทุกคนค่ะเปลี่ยนแปลงได้นะคะก็คือพี่คมพาเขาทำแบบบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกคนจริงๆก็คือแบบไม่มีทุนเพราะว่าเวลาเราจะไปขายของเนี่ยเราก็ต้องไปเอาเงินไปสต็อกใช่ไหมถึงเราจะขายได้ไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่คือเราอ่ะต้องไปซื้อของมาก่อนไม่งั้นเราก็ไม่มีของขายก็คือมันต้องใช้เงินเยอะแต่ว่าที่เนี่ยค่ะก็คือแบบเราแค่ช้อปปิ้งแบบสินค้าแค่ชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ยค่ะก็คือเราก็แบบสามารถสร้างรายได้กับที่นี่ได้แล้วก็คือแบบเราช่วยบริษัทโปรโมทแอปพลิเคชันแค่นี้น้ำเปล่าทำแค่นี้ส่งลิงก์ให้กับคนได้เยอะที่สุดต่อวันแล้วก็ดึงเขาเข้ามาฟังไลฟ์สดของพี่กุมภาแค่นี้ค่ะพอทุกคนเข้ามาฟังแล้วเขาก็แบบเอ้ยเห็นหลายๆท่านมีรายได้แล้วก็
ซัดเลยพูดเลย ครับ ครับ อ่าฮะ
เขาก็เกิดอยากทำบ้างนะคะเขาก็เลยแบบพอเขาเข้าไปสั่งซื้อสินค้าในระบบเนี่ยแล้วเขาเป็นทีมเขาสมัครมากับเราครั้งแรกเนี่ยก็คือแบบ
อืม
พอเขาช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือแบบรายได้ก็จะเด้งเข้าหาเราทันทีเลยค่ะคือมันง่ายมาก
อืม
ใช่
ก็ทำที่นี่มา3
มาก
เดือนได้ไปเป็นล้านกว่าบาทได้อะไรบ้างจากที่นี่
โอ้ เยอะเลยค่ะพี่
เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินความคิดวิธีคิดทัศนคตินะคะหลายๆอย่างแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็สังคมใหม่ที่แบบว่าเป็นสังคมด้านบวกก็คือทำให้ชีวิตเราอะไปแบบดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะก็คือแบบ
อืม
ไม่ลงเลยก็คือมีแต่ดีขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> โอเค ก็ จะไปเอาเบนซ์วันไหนนี่ล่าสุดเพิ่งไปจองเบนซ์มานะทุกคนนะเบนซ์รถคันแรกในชีวิตไหมลูก
คันนี้เป็นคันที่สองค่ะแต่ว่าคันแรกก็แบบเป็นรถธรรมดา
ตื่นเต้นไหมจะไปเอารถแล้ว เหรอขับเป็นปะเนี่ย
โอ้ยนอนในรถมา 3 วัน
<laughs> ขับเป็นปะเนี่ยรถเนี่ย
<laughs>
นะก็บริษัทเราก็เนี่ยน้ำเปล่าก็เป็นคนหนึ่งที่ออกรถนะก็บริษัทเราเปิดมาไม่กี่เดือนนะออกรถเป็น10-20 คันแล้ว เนาะก็สู้ๆนะเป้าหมายเดือนเท่าไหร่ลูกเป้าหมายต่อไป
เป้าหมายเดือนละล้านค่ะ
เดี๋ยวก็ถึง
ตอนนี้ก็ 3-4 แสนแล้วเดี๋ยวก็ถึงค่ะนิดเดียวเว้ยไม่ยากง่ายมาก
เคยได้เยอะขนาดนี้ไหมลูกเคยมีรายได้เยอะขนาดนี้ไหม3-4 แสน
ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยตั้งแต่เกิดมา
เนาะนี่ราย 300,000 400,000ทุกเดือนทุกเดือนเลยนะโอ้
ไม่เคยโอ้โห
จะเป็นคนรวยแล้วนะ
ฟูฟูเลย
<laughs>
นะคะทุกคนก็สู้ๆนะคะ
โอเค โอเคขอบคุณน้ำเปล่ามากสวัสดีครับ